สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่ในเกม Bleach Brave Soul นะครับ พร้อมกับตู้สิ้นปีนะครับ เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสุ่มแบบจะหนักจะเต็มไปเลยนะครับ แต่ผมสังเกตว่าอิจิโกะมันโผล่มาได้ยังไงเนี่ย คือเจ้าของ ID เขาจะฝากให้ผมสุ่มไงแต่ เขาน่าจะไปสุ่มก่อนแล้วนะเนี่ยอิจิโกะตัวเนี้ยได้มาแล้วไม่รู้ว่าสุ่มไปกี่ step นะแต่วันนี้เราจะมาสุ่มเป็น 25 step นะครับจัดหนักจัดเต็มมาเดี๋ยวเรามาดูนะว่า จะได้ครบหน้าตู้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเจ้าของ ID สุ่มไปแล้วกี่ step นะครับ ก็สุ่มไปแล้ว6 step นะครับได้อิจิโกะมา ได้มากี่ตัว เดี๋ยวเราจะไม่ไปดูกันแล้วกันนะครับว่าเขาได้มากี่ตัวแล้วนะใน5 step เนี่ยแต่เราจะมากดต่ออีก20 step นะครับไปเลยครับไม่พูดมาก ตอนนี้อิจิโกะมาแล้วนะก็ตอนนี้ก็ขาดแค่อิโนะกับ จูฮาบัตนะครับ มานะครับจังหวะนี้ step ที่6เยี่ยมมากเลยครับ อันนี้ไม่ดีละมาแบบนี้เนี่ย ไม่รู้ว่ามีหรือยังนะถ้าหากว่ายังไม่มีเนี่ยก็ถือว่าคุ้มนะครับเพราะว่าเอาไปแหกเพชร เนี่ยไม่มีนะ ไม่มีด้วยว่าแปลกว่ะ ผมนึกว่ามีแล้วนะเนี่ยคือ ID เขาก็ตัวละครก็ 1,200 กว่าเลยนะแล้วก็ดูเพชรก็อย่างเยอะแล้วก็ ตัวละครยังไม่มีอ่ะคิดดูสิ นะครับ ID นี้น่าจะฟาร์ม ID นี้น่าจะฟาร์มเพชรได้อีกเยอะเลยนะเนี่ยโอเคครับไป step ที่7นะครับ มาครับรอบนี้บิน2ตัวแล้วก็ชั้นคอพิเศษหรือเปล่าโอเคครับเนี่ยดวงครับ บอกว่ามากับดวงครับแต่ขอหน้าตู้ได้ไหม โอ้โหสุดยอดไปเลยครับข้ามแล้วไม่ดูแล้ว เยี่ยมมากนะครับ คือมาซ้ำเฉยเลย ไปครับ อันนี้ ขอนะ25 step นะขอให้มันครบหน้าตู้นะ เนี่ย3 step ติดนะครับฉันขอปฏิเสธ แล้วอิโนะน้องมาได้เปล่า โอเคครับเยี่ยมแต่ลูเคียตัวนี้ผมก็อยากได้นะในอดีตหลักอ่ะ โอ้โห ข้ามไปเลยครับลูเคียตัวนี้ถือว่าเป็นร่างที่สวยนะแล้วก็ skill ก็โอเคเลยนะครับ คือ gameplay โอเคแล้วก็ skill ก็สวยแล้วก็โมเดลก็สวยอ่ะ ผมอยากได้มากลูเคียตัวนั้นอ่ะ ผมเคยทุ่มสุ่มเพชรไปหาประมาณ 2-3 พันอ่ะไม่ออก โอเคครับนั่นแหละไม่เป็นไรโอเคครับ step นี้ว่าวไป step โอ้โหมันเกินไปไหมเนี่ย มันต้องได้สิอีกตัวหนึ่งอ่ะตัวไหนมาก็ได้อ่ะก่อน25 step อ่ะ อันนี้ step การันตีแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูว่าได้ตัวอะไร หน้าตู้ โอ้โห สุดจัดประหลัดบอกครับ เอา อ๋อแล้วก็ยังดีนะที่เป็นตัวใหม่ นึกว่ามีแล้วอย่างน้อยก็เอาเพชรครับ ไปต่อครับ มันน่าจะมีกดทีละ50รอบนะแบบว่า50ครั้งอะไรเงี้ย กดทีละ1รอบทีละ มาครับรอบนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับโอ้โหผมว่า เหมือนจะเห็นลางมรณะแล้วตอนนี้ 11 step นะครับได้แค่ มาแค่ตัวเดียวอ่ะหน้าตู้อ่ะ มันใช่หรอแบบนี้เนี่ย ไม่ถูกต้องครับผมนี้ แบบนี้ไม่ถูกต้องนะครับแบบว่า คือมันเกลียเกินไปแบบเนี้ย ปฏิเสธ โอเคครับรอบนี้น่าจะมา2ตัวหรือเปล่า อย่างน้อย5ดาวน่าจะ2ตัวนะหรือว่าแค่ตัวเดียว โอ้โหแคนดิส น้องแคนดิส ผมว่ามันน่าจะมา2ตัวนะกดไปก่อน หรือเปล่าหรือมาตัวเดียววะเนี่ย ไปครับ หรือเปล่า กี่ตัว เนี่ยครับจูฮาบัตแน่นอนครับ คือ มันจะมี2ร่างนะครับคือไอที่ตัวหนังสือยาวๆเนี่ยไอซับยาวๆเนี่ยเป็นร่างสีม่วงนะครับแต่ถ้าซับสั้นลงมานิดนึงอ่ะ จะเป็นร่างสีส้มครับมา2ตัวแล้วยังไงก็คุ้มแล้วครับ ครบแน่นอนครับ25 step เพราะว่า25 step เราได้การันตีเรียกตัวละครหน้าตู้อยู่แล้วนะครับ มาโอเคครับก็ถือว่าแจ่มอยู่นะ ในตู้นี้นะถ้าเป็น ID ผมนะผมอยากได้ตัวละคร อิโนะครับอันดับ1เลยนะอยากได้ตัว PVP นะครับแล้วก็ จวงบัสนะครับอันดับที่2ที่เหลือก็อิจิโกะเนี่ยมาหรือไม่มาก็ได้นะ โอ้โห นี่ไง มาแล้วครับ โอ้โหอิโนะ เราข้ามไปเลยครับตอนนี้เราครบหน้าตู้แล้วอ่ะ เดี๋ยวผมขอไปถามเจ้าของ ID ก่อนนะครับว่าเขาจะสุ่มต่อหรือเปล่านะ ว่าให้เป็น25 step หรือว่า20นะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันครบหน้าตู้แล้วนะถือว่า ดวงเราก็ดีนะเพราะว่า step ต่อไปอ่ะ กดการันตีไปเลยเพราะว่า step นี้มันการันตีอยู่แล้วยังไงก็ต้องกดนะ หรือว่าจะไม่กดก็ได้นะ มาครับตัวอะไรจะมา ผมว่าไม่น่าเจ้าของ ID เขาไม่น่าจะกดแล้วล่ะเพราะว่า มันครบแล้วเราจะ กดต่อไปทำไมอ่ะ ก็น่าจะเท่านี้นะเพราะว่ามันได้ครบแล้วอ่ะครบหน้าตู้แล้วอ่ะคือเป้าหมายเราคือ25 step แล้วก็ต้องครบหน้าตู้นะแต่อันนี้เนี่ย15 step เราครบเลย ก็ถือว่าโชคดีไหมก็กลางๆนะครับไม่กลางหรือว่าจะโชคดีอาจจะโชคดีก็ได้นะเพราะว่าบางคน25 step เนี่ยก็ยังได้แค่2ตัวเองนะรวมกับการันตีนะครับรวมกับการเรียกตัวละครนะ โอเคสำหรับคลิปในนี้ก็ เพียงเท่านี้ครับถือว่าเราดวงดีนะได้ครบหน้าตู้เลยครับใน15 step นะ เดี๋ยวเรากดเพียสัก step ไหม เพราะว่ารอบนี้มันใช้แค่150เพชรอ่ะมันลดราคาอยู่ไปเพชรมันจะได้สวยๆครับ 40,500 5,500นะครับ บอร์ดครับ จบเลย ไม่เป็นไรครับน่าจะพอเท่านี้นะครับเราไม่ต่อแล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าคุ้มนะครับคุ้มมาก ได้หน้าตู้ครบแล้วก็ได้ตัวละครใหม่มาด้วยเดี๋ยวเราไปดูนะ ว่าได้ตัวละครใหม่มากี่ตัวนะครับไปที่ตรงได้รับนะครับแล้วก็ เลือกไปตรงที่5ดาวนะครับ เนี่ยได้มา1 2 3เอาทำไมผม ไม่ล็อกอ่ะทำไมไม่ล็อกไว้อ่ะ ตัวที่ยังไม่ได้แหกเวทก็ล็อกไว้นะ แล้วก็ไม่ซ้ำด้วย ไป ล็อกไว้เลยครับน้องอิโนะตึงๆอ่ะใน PVP ครับ โอเคครับ ตอนนี้เราได้สุ่มไป 16 step นะครับ ได้มา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ตัวนะครับ ตู้นี้มันไม่มี run rate นะ ไอผมเขียวเนี่ยไม่เกี่ยวนะ โอเคก็ถือว่า จบไปแล้วนะสำหรับคลิปนี้นะครับ 15 step ได้ครบหน้าตู้นะครับ step ที่ 16 ก็เอาเพชรไปทิ้ง 150 นะครับ อ่ะสำหรับคลิปวันนี้ก็น่าจะเพียงเท่านี้นะครับ ผมก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะไว้แล้วก็จะมาเจอกันในคลิปต่อไปนะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายบ๊ายบายแล้วก็สวัสดีครับผม